คลิปนี้จะมาตัดงานให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะคะ พี่น้อง ตัดงานกางเกงตัวนี้มีสองตัว ขีดไว้ก้นกองพี่น้องเอ้ยนี่ค่ะ อันนี้ก็คือชิ้นหน้านะคะ เราขีดวัดเป้าอะไรเรียบร้อยแล้วก็ขีดตรงโคนขาโคนอะไรวัดไซส์อย่างดีนะคะ ด้วยนายช่างที่ชำนาญการของเรา ทำงานตัดงานวันละหลายตัวนะคะ ถ้าตัดอย่างเดียวนี่สบายมาก แต่อันนี้ทั้งตัดทั้งเย็บมันก็ได้ตามพอสมควรนะคะเนาะ เราทำงานที่ภูเก็ตนะคะ พี่น้อง ทำงานหน้าร้านนะคะ เทเลอร์เขาขายมาเราก็มาเย็บ ตัดแล้วก็เย็บนะคะ เป็นช่างทำงานที่ภูเก็ตค่ะพี่น้อง อันนี้คือสองตัวค่ะเจ้านี้นะ ขีดกระเป๋าค่ะ เขาจะบ่มีรายละเอียดมากมายนะคะ เด้อ เอามาปันเบิ่งคร่าวๆ เพราะว่ารายละเอียดที่จะลงไปในตัวกางเกงอะ เราไม่ใช่คนตัด เรารายละเอียดไม่ได้ กางเกงตัวนี้เป็นขาเบิ้ลนะคะ ขาเบิ้ลนี่จะความยาวแล้วก็เผื่อไปเยอะนะคะ เพราะว่ามันเบิ้ลมันต้องใช้จำนวนผ้า ถ้าเอาผ้ามาน้อยก็จะได้เบิ้ลหลอกนะคะ อันนี้เราจะทำงานทำเสร็จนะคะ งานตัวนี้ตัวใหญ่อยู่นะ เป็นงานฝรั่งนะคะ ลูกค้าฝรั่งค่ะของเรา มีแขกที่เป็นเปิดเทเลอร์เขาก็ขายมาให้เราตัดเราเย็บนะคะ เขาเอาผ้ามา เราก็มาทำการตัดแล้วก็เย็บนี้ เรารับงานถ้าเป็นแบบไม่ได้มีซับในนี่เราก็จะรับตัวละ 420 ถ้ามีซับในเราก็จะรับ 470 นะคะ ห่างกันอยู่ 50 บาทนะคะพี่น้อง ถ้าเป็น VIP เราก็จะ 550 VIP เป็นยังไงรู้ไหมพี่น้อง VIP เราจะใส่ขอบใน มีซับในกุ้นด้วยนะคะ ก็เพิ่มไปอีก เป็น 550 นะคะ กางเกงนะคะ เราทำกางเกงอย่างเดียว ทรงสวยเลยค่ะ กางเกงตัวนี้เด้อพี่น้องเอามาปันเบิ่งนะคะ ทรงสวยดีนะ นายช่างเขาก็จะวัดทำประมาณนี้นะคะ งานทุกตัวก็จะออกมาประมาณนี้ นอกจากซะว่ามีตัวอย่างก๊อปปี้อะไรอย่างนี้ ช่างเขาก็จะเอามาก๊อปปี้ แต่อันนี้เป็นงานวัดไซส์มานะคะ จะพอดีไม่พอดีมันก็อยู่ที่คนวัดแหละค่ะ ตัดนี่เราจะตัดตามที่เขาวัดมานะคะ งานของเราก็จะเป็นแบบนี้ มันไม่ใช่งานแบบมีงานเป็นงานขายนะ อันนี้มันเป็นงานแบบหน้าร้าน ขายมาตัดไป ไม่ได้ทิ้งไว้นาน แต่ละตัวเอามาแล้วไม่เกิน 3 วันก็คือต้องเสร็จนะคะ ถ้ารับมาเยอะเท่าไหร่ก็ต้องเหมือนเดิมค่ะ เราต้องเร่งไงเนาะพี่น้อง บางคนก็บอกว่ามีจ่ายนอกไหมคะ มันจ่ายไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราเป็นช่างอยู่นี่มันเป็นงานด่วนๆ ใจเราอยากมีงานกองๆ แล้วรับมาแจกไปนะ แต่อันนี้มันไม่ใช่ คือคนที่ทำมันก็คือเป็นงานหนัก เร่งอย่างเดียวนะคะ เขาก็อยากได้เงินอยากได้อะไรเนาะ อันนี้ก็มาปันพี่น้องได้เบิ่งนะคะเด้อ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ล่ะค่ะ เว้าหลาย ยายห้าง